สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะฮะ
เป็นตัวตู้ลำโพงแบบนี้นะครับพร้อมไมค์ลอยแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แบบอเนกประสงค์เลยนะฮะที่อยากร้องคาราโอเกะเล็กๆนะฮะแบบพกพาง่ายๆ ราคาประหยัดนะครับตู้ขยายที่สามารถต่อบลูทูธในตัวได้ มีแบตเตอรี่ในตัวอีกนะครับแล้วก็มีไมค์ลอยแบบที่บาสพูดอยู่ด้วย เสียงออกลำโพงแบบนี้เลย
ไมค์ตัวนี้จะมีตัวนี้อยู่เห็นไหมฮะ
เวลาเรากด สวัสดีครับ มีเอโคเพิ่มเข้ามานะครับ ไว้สำหรับร้องคาราโอเกะอีกทีหนึ่ง
ทดสอบ เตรียมเสียงนี้ด้วยนะฮะน่ารักไหม
ทดสอบฮัลโหล2 3 3 4 5นะฮะเป็นสเมิร์ฟได้เลย สวัสดีครับโอ้นี่เสียงแหลมนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอเลี่ยนก็มี
สวัสดีครับเสียงทุ้มๆก็ได้
นี้นะครับเราสามารถต่อบลูทูธในตัวไร้สายได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบการปรับอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทนไมค์นะครับเร่งเสียงนะครับหรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธชื่อนะฮะจะเป็นชื่อนี้เลยเห็นไหมฮะตัวสีนี้ เปิดเพลงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาราโอเกะหรือว่า ดูหนังฟังเพลงได้เลย พิมพ์เข้าไป เห็นไหมฮะ พอเล่นเพลงนะครับ ดนตรีก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มีตัวหนังสือวิ่ง ก็สามารถร้องเพลงได้เลย
เปิดเพลงจากนี้ นะฮะ
กดเล่น
โกหกหน้าตาย
ปวดใจดวงไฟสูงส่วนเธอรวมอกฉัน จริงๆเธอนั้นรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเคอพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รักจากจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
สามารถร้องเพลงได้เลยนะครับกับตู้ตัวนี้นะครับ 699 บาทเท่านั้นเองจัดส่งทั่วประเทศนะครับ